เอาละ เสื้อตัวนี้เมื่อกี้ตั้งราคาที่300ใช่ไหมครับ ผมให้399 บาท 5,000 ครับ เชิญจ้า ดูสวยนะ สองเลย
พี่ป้อม มานี่มานี่ขอทางหน่อย
เอาลบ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 รถเร็วลบลบเร็วยืนเรียงยืนเรียงยืนเรียง
ยืนเรียง
ฮะ
พี่ชาย
เอายืนเรียงเรียงเรียง
ขี้เกียจเดินอ่ะไปดิตรงนี้
ยืน